สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิก คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ช่วงที่มีดาวขยับย้าย 13 ถึง 29 กุมภาพันธ์ แต่ว่าผลของดาวบางดวงก็ยังคงมีความต่อเนื่องไปถึงกลางเดือนมีนาคม และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นตีความจากลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามีความใกล้เคียงกับคุณมากน้อยแค่ไหน ราศีคือผู้ที่เกิด 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมโดยประมาณนะคะ และการตีความนะคะเราจะพยายามไล่เลียงไปตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการฟัง บางช่วงก็จะมีเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับดวงดาว เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพื่อให้คุณรู้ที่มาที่ไปของการตีความ เริ่มจากดาวอังคารนะคะ จะย้ายก่อนค่ะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ แล้วก็มีผลไปถึง 15 มีนาคม ดาวขยับแล้วก็เดินเร็วนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะมีการขับเคลื่อนทำอะไรบางอย่าง และนอกจากเป็นดาวประจำราศีแล้วก็ยังไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปสรรค ความท้าทาย การต่อสู้ การแข่งขัน อริศัตรูหรือว่าคดีความ โรคภัยไข้เจ็บ เรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ว่ามานี้ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ มันจะถูกกระตุ้นให้ส่งผลไปได้ด้วย แล้วก็ตามด้วยดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ที่จะย้ายพร้อมกันวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวนะคะ จะไปกุมร่วมกับดาวคู่หุ้นส่วนคู่ครอง อยู่ในภพสหัชชะ การขยับของดาวในที่นี้นะคะ มันมาขยายความได้ว่า เรื่องของสังคม คนรอบข้าง ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง เพื่อนบ้านค่ะ จะเข้ามามีอิทธิพลอะไรกับคุณบางอย่างนะคะ โดยเป็นการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลัง การปกปิดซ่อนเร้น การซุ่มทำอะไรที่ไม่เปิดเผย มีใครบางคนกำลังทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณก็ได้ และถ้าจะให้มองลึกลงไปอีกนะคะ จะเห็นว่าสิ่งที่เป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการตีความ หลักๆแล้วนะคะ จะมาจากอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูค่ะ ของทั้งดาวเสาร์และก็พระราหูนะคะ ฉะนั้นมันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดี และสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ เกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์ และสิ่งที่เพิ่งจะมีผลล่าสุดเลยนะคะ ดาวพฤหัสค่ะ กลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ตอนนี้ยังอยู่ในภพอรินะคะ อย่างน้อยก็จะช่วยลดทอนกำลังในทางลบของทั้งดาวเสาร์และก็พระราหูได้ด้วยส่วนหนึ่ง และโดยเฉพาะนะคะเรื่องของการเงินจะกลับมาส่งเสริมคุณในเรื่องของการหมุนเวียนให้ดีขึ้นค่ะ อย่างน้อยก็ดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายของคุณจะยังเยอะอยู่ก็ตาม เพราะว่าเขายังอยู่ในภพเรือนที่เสีย แค่ว่ามันจะมีความคล่องตัวนะคะในเรื่องของช่องทางที่จะทำให้คุณหาทรัพย์ หารายได้มันจะดีมากขึ้น แต่ว่าทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณวางเป้าหมายกันในรูปแบบไหน ยังไงก็ต้องทำให้สอดคล้องไปกับเศรษฐกิจภาพรวมของบ้านเมืองค่ะ เพราะว่าทักษะจรของดาวพฤหัสนะคะสำหรับดวงเมืองก็ยังคงเป็นกาลกินี มันดีขึ้นก็จริงค่ะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในกรอบของเศรษฐกิจภาพรวม เรื่องของโอกาสแล้วก็การที่จะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามา และสำหรับสถานการณ์ความเป็นไปได้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้มันอยู่ในภพสหัชชะ มีดาวเสาร์เป็นเจ้าของภพเรือน ตอนนี้มีดาวกุมร่วมกัน2ดวง ดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ สิ่งที่เหมือนกันของดาว2ดวงนี้นะคะ ก็คือจะไม่ค่อยถูกชะตาไม่ค่อยกินเส้นกับดาวเสาร์ดาวเจ้าของบ้านสักเท่าไหร่ค่ะ คุณจะได้ยินบ่อยๆนะคะ ว่าเขามีสถานะเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ฉะนั้นตรงนี้นะคะบอกให้รู้ว่าทำอะไรอยู่ในบ้านของดาวเสาร์มันก็จะต้องมีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามาได้เหมือนกัน และทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ เป็นเพียงแค่ภาพรวมแบบกว้างๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลงรายละเอียดกันนะคะ จากลักษณะนิสัยแล้วก็คุณภาพของดาวแต่ละดวง สำหรับดาวอังคารนะคะ ดาวประจำราศีพิจิก จะย้ายเข้ามาส่งผลก่อนค่ะ คุณภาพของดาวในตำแหน่งนี้นะคะ ยังคงส่งผลดีต่อเนื่อง ในตำแหน่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นมหาอุดก็ยังได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ ซึ่งถือว่าดาวประจำตัวมีความแข็งแกร่งนะคะ มีพลังในตัวเอง แต่ว่าเข้าไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์คู่ศัตรู ตรงนี้อยากให้คุณนึกภาพตามนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องเข้าไปอยู่ในที่ที่เจ้าของบ้าน เขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับคุณสักเท่าไหร่ค่ะ ความรู้สึกมันก็ต้องมีการอึดอัดกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะภพเรือนนี้เป็นตัวแทนของเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง และนี่จึงเป็นเหตุผลนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาหรือว่าเรื่องจุกจิกที่รอคุณอยู่ในภพเรือนนี้ โดยเฉพาะนะคะที่เกี่ยวกับสังคมคนรอบข้าง ที่จะเริ่มทำตัวเป็นปัญหาค่ะ ทำตัวเป็นอริศัตรู ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ตรงนี้กับแค่บางคนบางสถานะเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด นี่คือเกณฑ์ที่มีโอกาสที่พวกคุณจะได้พบเจอกัน ถ้าในสถานการณ์จริงนะคะ ก็ให้รู้ไว้ค่ะ ว่าเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ คุณจะถูกกระตุ้นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันอาจจะหงุดหงิดได้ง่ายหน่อยค่ะ ในช่วงเวลานี้ ควบคุมเรื่องของอารมณ์กันให้ดีนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ห่วงมากนัก เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณก็มีความแข็งแกร่งพอสมควร คุณก็จะมีวิธีการรับมือที่ดีเช่นกันค่ะ คุณจะรู้เท่าทันนะคะ ว่าใครเข้ามาในรูปแบบไหน แค่ว่าคุณจะโต้ตอบหรือว่าแสดงออกยังไงเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเป็นสังคมอื่นๆนะคะ ที่คุณไม่คุ้นเคย ถ้าจะต้องเข้าไปติดต่อประสานงาน เรื่องของมนุษยสัมพันธ์นะคะ การวางตัว การปรับตัว คุณได้ใช้แน่นอนค่ะ เอาความเป็นตัวตนของคุณมาใช้ประโยชน์นะคะ ชาวราศีธาตุน้ำ จะเก่งในเรื่องของการปรับตัวกัน เพราะว่ายังไงนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องติดต่อพบปะกับผู้คน บางคนอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทาง การไปมาหาสู่ ตอนนี้ก็อาจจะต้องเลือกเฉพาะที่จำเป็นหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับงานก่อนค่ะ เกณฑ์ต่อไปนะคะ มีโอกาสที่คุณจะไปเข้ากลุ่มเข้าสังคม เจอคนรู้จักใหม่ๆ ที่มีความสนใจเรื่องเดียวกันค่ะ ไปเรียนรู้หรือว่าไปฝึกฝนทักษะอะไรเพิ่มเติมบางอย่าง เพราะว่าสำหรับภพอริแล้วนะคะ ยังหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัด บางคนค้นพบความถนัดหรือว่าความสามารถในด้านอื่นๆเพิ่มเติม สังคมคนรู้จักของคุณจะกว้างขวางมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนรู้จักใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ ถ้ามีเรื่องของการโน้มน้าวชักชวนให้ทำอะไรร่วมกัน คุณต้องพิจารณาให้ดีด้วยนะคะ เพราะถือว่าเข้ามาในช่วงที่ดาวไม่ส่งเสริมสักเท่าไหร่ และถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่ ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะล่าช้าค่ะ มีความสะดุดติดขัดอยู่ได้บ้าง อีกทั้งนะคะ ถ้าคุณต้องไปทำอะไรที่มีเรื่องของการต่อสู้ การแข่งขัน การสอบ การประมูลงาน คู่แข่งของคุณก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งเหมือนกันนะคะ ต้องพยายามให้มากค่ะ ศึกษาอะไรก็ต้องรู้จริงนะคะ เพราะว่าโอกาสของคุณนี่ก็คือ 50-50 เลย ดาวอังคารนะคะ เป็นทั้งตัวคุณแล้วก็เป็นคู่แข่งของคุณในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณมีอริศัตรูก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สูสีเลยค่ะ ความยากของพวกคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นเพราะว่าอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ด้วยนี่แหละค่ะ ทุกอย่างนะคะมันจึงไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆ กว่าจะได้นะคะก็จะต้องออกแรงมากกันเป็นพิเศษเหมือนกัน อีกทั้งนะคะยังคงต้องระวังเรื่องของสุขภาพค่ะ การเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ เดินทางไปไหนคุณก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัย อีกหนึ่งเกณฑ์นะคะที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เรื่องของเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องนะคะ ก็อาจจะมีเหตุให้คุณต้องขุ่นข้องหมองใจได้บ้างค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องพิจารณาก่อนนะคะ ว่าเรื่องจุกจิกเล็กน้อยแค่สร้างปัญหาความรำคาญชั่วคราวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าพูดคุยกันได้ก็ควรพูดคุยกันด้วยเหตุและผลที่ดีค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปสร้างอริศัตรูโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ โดยเฉพาะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ จะหนีก็หนียากค่ะ เสียสุขภาพจิตเปล่าๆ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง หรือไม่ก็จะต้องมีวิธีการรับมือที่ฉลาด ฟังกันมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ บางคนคุณอาจจะสงสัยว่า ดาวอังคารก็ได้มาตรฐานที่ดีมีความแข็งแกร่ง แต่ทำไมฟังแล้วมีแต่ปัญหากัน ก็เพราะว่าดาวอังคารนะคะกับดาวเจ้าเรือนดาวเสาร์ก็เหมือนกระดูกคนละเบอร์เลยค่ะ ถ้าเป็นมวยก็มวยชกคนคนละรุ่นนะคะ ความดีหรือว่าคุณภาพของดาวนะคะ มันอยู่ที่วิธีการรับมือของพวกคุณ ส่วนหนึ่งพวกคุณก็ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ ว่าในตำแหน่งนี้คุณก็มีความแข็งแกร่งไม่น้อย นั่นหมายความว่าปัญหาก็ส่วนปัญหานะคะ อาจจะต้องส่งผลในทางลบได้บ้างแน่นอนค่ะ แต่ว่าก็จะทำอะไรคุณไม่ได้มากนัก อย่างน้อยนะคะ คุณรู้เท่าทัน คุณรับมือได้ มีการระวังตัว ปัจจัยภายนอกนะคะก็จะทำอะไรคุณได้ยาก ช่วงนี้ต้องเลือกคบคนนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างกับเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องบางคน พวกปากปาใสน้ำใจเชือดคอนะคะ คุณก็ต้องมองให้ออก การรับมือที่ฉลาดนี่แหละค่ะ คือคุณภาพของดาวประจำตัว ดาวอังคารนะคะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ถึงวันที่ 15 มีนาคม และสำหรับดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้ามากุมร่วมด้วยกับดาวอังคารวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมกันค่ะ เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ สิ่งที่จะทำให้สะดุดติดขัดหรือว่ามีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามาได้ ก็ไม่ต่างอะไรกับดาวอังคารเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในบ้านของดาวเสาร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพปัตตนินะคะ ที่เกี่ยวกับคู่ครอง คนรัก คู่หุ้นส่วนค่ะ คนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตนะคะ จะสถานะไหนก็ได้ คนที่จ้างงานคุณ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ สถานะเหล่านี้นะคะ ล้วนแล้วอยู่ในโหมดของปัตตนิค่ะ และอีกหนึ่งภพเรือนนะคะ ก็คือภพวินาศ ซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องของการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลัง การปกปิดซ่อนเร้น การซุ่มทำอะไรแบบลับๆที่ไม่เปิดเผย หรือว่ามองได้ว่ามีใครทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ เกี่ยวกับความกระทันหันนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดสามารถเกิดขึ้นได้ ต่างถิ่นต่างแดน การพลัดพราก ความห่างเหิน โรคภัยไข้เจ็บ ความหมายหลายๆอย่างของดาวศุกร์นะคะ ค่อนข้างให้ผลไปในทิศทางเดียวกับดาวอังคารค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะขอขยายความเพิ่มเติมเฉพาะในส่วนที่แตกต่างออกไป เรื่องของสถานะความรู้สึกก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านของดาวเสาร์คู่ศัตรู แต่ว่าดาวก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองค่ะ อยู่ในภพที่3จากลัคนานะคะ เรียกว่าปฐมเกณฑ์ ก็ถือว่ามีจุดที่ดีบางอย่างแฝงอยู่ ที่ดูแล้วน่าจะมีความเด่นชัดพอสมควรนะคะ ก็คือเรื่องของการเดินทางค่ะ ตรงนี้ไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทาง ตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ถึงวันที่ 8 มีนาคม คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล เรื่องของการคบคนนะคะ เราไม่พูดซ้ำนะคะ ช่วงนี้คุณจะเจอคนที่จริงใจได้ยาก จะเข้ามารูปแบบไหนก็ได้ค่ะ ระวังเรื่องของการคบคนอย่างเดียวเลยนะคะ ลัคนาราศีพิจิก ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่ ช่วงนี้นะคะ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนค่ะ มีคนรอบข้างนะคะ ที่จะเข้ามามีบทบาทเข้ามามีอิทธิพลด้วย แต่ว่าเราก็ต้องให้น้ำหนักไปในทิศทางที่ไม่ส่งเสริมกับความรักของคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าคุณจะมีปัญหากับคู่ครอง ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องมาจากคนรอบข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ไม่เป็นฝ่ายเขาก็เป็นทางฝั่งคุณนะคะ ระวังใครทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น ถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกับใคร ช่วงนี้คุณควรที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ อย่าไว้ใจใครค่ะในช่วงเวลานี้ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณก็ต้องระวังเรื่องของการมีเสน่ห์ค่ะ ของทั้งตัวคุณเองแล้วก็คู่ครองนะคะ อาจจะไปดึงดูดคนที่เขาไม่หวังดีเข้ามาในชีวิตของคุณได้ และในด้านที่ดีนะคะ ถ้าคุณได้รู้จักสังคมหรือว่าคนรู้จักใหม่ๆ เป็นชาวต่างชาตินะคะ ตรงนี้จะส่งผลที่ดีกับคุณมากกว่า อาจจะช่วยชี้แนะช่องทางอะไรบางอย่างให้กับคุณ อีกทั้งนะคะ เกณฑ์ที่คุณจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้แบบกระทันหัน ตรงนี้นะคะ เราขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางแล้วกันค่ะ อย่าประมาทนะคะในเรื่องของความปลอดภัย มีโอกาสที่คุณจะยังเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันได้ ดาวศุกร์จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ถึงวันที่ 8 มีนาคม และถ้าคุณฟังได้มาถึงนาทีนี้นะคะ นั่นหมายความว่าคุณเปิดใจแล้วก็ยอมรับนะคะ ว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณจะต้องตั้งรับกันอย่างจริงจัง คนเรามีช่วงขาขึ้นขาลงนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา แค่ว่าเราเปิดใจนะคะ แล้วก็ยอมรับ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท คุณรู้ล่วงหน้านี่แหละค่ะดีแล้ว วิธีการรับมือของคุณมันสามารถช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ ประโยชน์ของโหราศาสตร์ที่แท้จริงอยู่ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นจัดลำดับให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆ รอบตัวให้ถูกต้องค่ะ อะไรที่หลบหลีกได้หลบหลีกไปก่อนนะคะ ปัญหาในชีวิตของคนเรามันสามารถเข้ามาได้ทุกขณะอยู่แล้วค่ะ เราแค่เลือกวิธีการรับมือให้ถูกต้อง สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เข้าไปอยู่ในภพพันธุนะคะ ตรงนี้ได้มาตรฐานเป็นประ นั่นหมายความว่าอ่อนกำลังนะคะ เรื่องของอาชีพการงานก็อาจจะมีบางส่วนที่คุณยังต้องประคับประคองไปก่อน สำหรับเรื่องของพลังงานในการขับเคลื่อนนะคะ ดาวธาตุไฟเข้าไปอยู่ในภพธาตุลม มีการขับเคลื่อนอยู่แล้วค่ะ ในที่นี้นะคะจะเด่นในสายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินนะคะ เราจะตีความควบคู่ไปกับดาวพุธค่ะ เพราะว่าจะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกันนะคะ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ห่างกันแค่วันเดียว สำหรับการกุมร่วมกันของดาวทั้ง 3 ดวงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ที่เขาอยู่ร่วมกัน มีส่วนที่ส่งเสริมกันในเรื่องของธาตุ มาตรฐานของดาวโดยรวมก็ไม่ได้ถือว่าแย่ค่ะ จัดให้อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ยกเว้นดาวพุธนะคะ จะไม่ค่อยถูกชะตาไม่ค่อยกินเส้นกับเจ้าของภพเรือนสักเท่าไหร่ นั่นก็คือพระราหู ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะทำให้มีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามาได้ ส่วนในด้านที่ดีก็มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปตีความนะคะ มารู้จักภพเรือนนี้กันก่อน ภพพันธุเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน ถิ่นฐาน ภูมิลำเนานะคะ ความมั่นคงของคนในครอบครัว มีดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพระราหูค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เข้าไปป่วนพวกคุณอยู่ในภพปุตตะ ก็น่าจะต้องมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกันบ้างนะคะ ที่เกี่ยวกับบุตรหลาน บริวาร แล้วก็สัตว์เลี้ยง ในเรื่องของการทำงานนะคะ ภาพรวมโดยทั่วไปยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความมั่นคงค่ะ แต่ว่าทั้งนี้นะคะก็อย่างที่เราบอกไปตอนต้นในช่วงของดาวพฤหัส ว่าการเงินของคุณนะคะจะค่อยๆกลับมาขับเคลื่อนได้ดีมากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้แน่นอน แต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังกันมากค่ะ เพราะถึงอย่างไรนะคะ ดาวพฤหัสประธานดาวฝ่ายดีก็ยังคงอยู่ในภพอริ ซึ่งเป็นภพเรือนที่เสีย แต่ว่าโดยภาพรวมนะคะ เราก็จะให้น้ำหนักไปในทางที่ดีขึ้น สายงานอาชีพที่จะเด่นในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ต้องยกให้สายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบค่ะ บ้านรถที่ดิน สิ่งปลูกสร้างยานพาหนะทุกชนิดนะคะ รวมไปถึงการให้บริการอื่นๆที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถ ช่างประปาไฟฟ้าของตกแต่งบ้านตกแต่งรถ งานนายหน้า อีกทั้งนะคะยังหมายถึงงานที่คุณทำอะไรอยู่ในกงสีของครอบครัว หรือว่าลาภผลที่เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดก เช่นว่ามีบ้านมีคอนโดปล่อยให้เช่า หรือว่าถ้าคุณกำลังมองหาทำเลที่ตั้งในการทำการค้าการขาย ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เช่นกัน ในด้านที่ดีมันมีอยู่แล้วนะคะ แค่ว่าลาภผลบางอย่างมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร อันนี้ก็พอเข้าใจได้ ก็ยังถือว่ามีส่วนที่คุณได้อยู่เหมือนกัน การที่ดาวกุมร่วมกันหลายดวงนะคะ มันจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานของคุณเยอะพอสมควรค่ะ อะไรที่คุณมีผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ ก็อย่างที่เราเตือนไปก่อนหน้า คุณก็ยังไม่ควรประมาท บางคนอาจจะมีแผนที่จะทำงานที่บ้านนะคะ หรือว่าใช้บ้านเป็นสำนักงาน ร้านขายของ บ้านก็จะช่วยคุณในการส่งเสริมหาทรัพย์หารายได้ คุณมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานออนไลน์ด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีไว้หน่อยค่ะ คุณมีโอกาสได้ใช้ หรือไม่นะคะ คุณก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในงานของคุณมากขึ้น บางคนคุณอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานก็ได้ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้ลาภผลบางอย่าง โดยที่จะต้องแลกมากับบางสิ่งบางอย่างเช่นกัน เช่นว่าคุณได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงาน ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นได้กับคนส่วนน้อยนะคะ ต้องมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในพื้นดวงชะตาจริงๆค่ะ บางคนคุณได้ลาภผลจากการชนะคดีความก็ได้ ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดด้วยเช่นกัน อีกทั้งนะคะ บางคนคุณอาจจะได้ย้ายที่อยู่ตามที่ทำงาน มันสามารถตีความได้หลายรูปแบบนะคะ ยังไงก็ยังอยู่ในเรื่องของที่อยู่ลาภผลการเปลี่ยนแปลง เข้ามามีความเกี่ยวข้องกันค่ะ และถ้าคุณมีแผนที่จะจัดการอะไรที่เกี่ยวกับบ้านกับรถที่ดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุง ซ่อมแซม ขยับขยาย ตกแต่งต่อเติมซ่อมบำรุงต่อประกัน เอามาทำในช่วงเวลานี้นะคะทำให้มันเข้าเกณฑ์ที่เกี่ยวกับสิ่งที่ว่ามานี้ค่ะ หาเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่แล้วนะคะ กลับบ้านกลับรถไปซะเลยค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ทางนะคะ อิทธิพลในทางลบในด้านอื่นๆไป และจากที่ฟังมาทั้งหมดนะคะ คุณจะทราบว่าจุดเด่นของพวกคุณนะคะ จะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงาน และจุดอ่อนก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสังคมคนรอบข้าง จัดลำดับแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้องค่ะ มันจะช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ เราแค่ต้องเลือกวิธีการรับมือที่ถูกต้องกันนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าความรักของพวกคุณจะเป็นรูปแบบไหนกัน รักตัวเองกันให้มากๆเป็นสิ่งแรกนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากพอ เดี๋ยวมันจะดึงดูดความรักที่คู่ควรเข้ามาหาคุณเองค่ะ และในปีที่แล้วนะคะ ใครที่จะต้องจบความสัมพันธ์ไป ก็ถือซะว่าคุณมีโอกาสได้กลับมารักตัวเองกันอีกครั้ง ความรักเป็นสิ่งที่ไม่ควรเร่งรีบค่ะ ควรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ เรามักที่จะอยู่ได้ด้วยนานๆเสมอ สิ่งที่พวกเราควรจะเร่งรีบก็คือการพัฒนาตัวเองค่ะ ในสังคมของการแข่งขัน เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะคะ เราแข่งกับตัวเราเองนี่แหละค่ะ วันนี้เรามีอะไรดีกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆบททดสอบที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในตอนนี้ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ